สวัสดีครับทุกคน นี่คือลูกหนังรายวัน กับพรีวิวเกม SerieA นัดใหญ่อีกหนึ่งคู่ที่แฟนบอลรอคอย ค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า ตามเวลาไทย เราจะไปที่ BluenergyStadium เมื่อ Udinese เปิดบ้านรับการมาเยือนของ AC Milan ภาพรวมก่อนเกม เกมนี้น่าสนใจเพราะเจ้าถิ่นของกุนซือ KostaRunjaic ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้แข็งแกร่ง เก็บ เจ็ด คะแนนจาก สาม นัดแรก และเพิ่งบุกชนะปีซ่า หนึ่งต่อศูนย์ ส่วนทีมเยือนของ MassimilianoAllegri เพิ่งผ่านเกมบีบหัวใจ ชนะโบโลญญา หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูสำคัญของ LukaModric ทำให้เก็บโมเมนตัมก่อนยกพลขึ้นเหนือ สถิติที่ต้องรู้ในการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดในลีกชัดเจนว่าออกได้สูสี มิลานชนะ สาม ครั้ง ขณะที่ Udinese ชนะ สอง ครั้ง นัดล่าสุดที่สนามนี้ มิลานเคยบุกถล่ม สี่ ประตูต่อศูนย์ ย้ำว่ารวบเกมมักเปิดหน้าแลก และมีช่วงเวลาที่ทั้งสองทีมกดดันได้ต่อเนื่อง อัปเดตสภาพทีมแบบเข้มข้น เจ้าถิ่น Udinese ยังไร้ชื่อมาดูก้าโอโคเยในทะเบียนการแข่งขัน ขณะที่แซนดี้ โลวริช มิดฟิลด์คนสำคัญ ยังไม่พร้อมจากอาการน่อง ตำแหน่งผู้รักษาประตูคาดว่ารัสวานซาวาได้ออกสตาร์ตต่อเนื่อง ด้านแดนหน้ามีทั้งพลังและความเร็วจาก KeinanDavis จับคู่เด็กพลังสด IkerBravo ที่เพิ่งปลดล็อกประตูแรกซีซั่นนี้ มิลานมีข่าวดีข่าวร้ายปนกัน ข่าวร้ายคือ MikeMaignan ยังไม่พร้อมเฝ้าเสา ทำให้เปโตร เตรัชเชียโนเตรียมรับหน้าที่ต่อเนื่อง และ RafaelLeao ยังต้องเช็คฟิตไม่อยู่ในกลุ่มที่พร้อมใช้งาน ขณะที่ข่าวดีคือ ChristianPulisic ฟิตพร้อมคืน สิบเอ็ด ตัวจริง และ StrahinjaPavlovic ผ่านอาการเจ็บเล็กน้อยกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกแนวรับ คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงและแผนการเล่น เริ่มที่ Udinese ในระบบ สาม ห้า สอง แนวรับประกอบด้วย นิโคโล เบอร์โตลา โทมัส คริสเตนเซน และอูมาโซเล็ก หน้าเสาเป็น รัสวานซาวา วิงแบ็กขวา คิงสเลย์ เอยิซิบู ซ้ายเป็นฮัสซัน คามารา กลางสนามใช้ JesperKarlstrom คุมสมดุล ร่วมกับอาเธอร์ อัตตา และยาคุบ ปิออตรอฟสกี้ คู่หน้า IkerBravo ทำงานร่วมกับ KeinanDavis เพื่อโจมตีพื้นที่ด้านหลังลายรับมิลาน ฝั่งมิลานภายใต้ระบบ สาม ห้า สอง เช่นกัน แนวรับวาง FikayoTomori กัปตันเกมรับ MatteoGabbia และ StrahinjaPavlovic ผู้รักษาประตูเป็นเปโตร เตรัชเชียโน เกมด้านกว้างใช้ AlexisSaelemaekers ทางขวา และ PervisEstupinan ทางซ้าย ตรงกลาง สาม คน ยูซุฟโฟฟาน่าเชื่อมจังหวะเก็บกวาด ร่วมกับ LukaModric เป็นแม่ทัพจ่ายบอล และอาเดรียน ราบิโอ เติมแรงวิ่งทะลุลาย ส่วนแนวรุกจัด ChristianPulisic จับคู่หน้าเป้า ตัวจบสกอร์ SantiagoGimenez แท็กติกที่น่าจับตา Udinese ของรอนส์ใหญ่ ยืนบล็อกกลางสนามหนาแน่นในทรง สาม เซนเตอร์ ใช้การยืนโซนปิดครึ่งช่องระหว่างเซนเตอร์กับวิงแบ็ก แล้วสวนขึ้นเร็วทางซ้ายของคามาร่า หรือบอลยาววัดกำลังกับเดวิส เพื่อพาทีมขึ้นแดน สาม อย่างรวดเร็ว จุดแข็งคือวินัยเกมรับและลูกนิ่ง ที่คริสเตียนเซนโซเลตขึ้นทำลายล้าง มิลานของอเลกรีจะคุมจังหวะด้วย สาม มิดฟิลด์ให้โมดริชมีพื้นที่รับและจ่ายระหว่างเส้น ขณะที่โฟฟาน่ากับราบิโอ ขยับซ้อนเพื่อกดดัน return บอล การทำทางด้านขวาจะเห็นซาเลมัสเคอร์ซ้อนกับพูลิสิตเพื่อเจาะครึ่งช่องฝั่งซ้ายของคู่แข่ง และหากเกมตัน จะสลับให้เอสตูปินยานเติมซ้อนลึกเปิดใส่หัวของกิเมเนส ในกรอบเขตโทษ จังหวะดวลตัวต่อตัวที่น่าสนใจ มีหลายคู่สำคัญ เริ่มจากการต่อสู้ระหว่าง KeinanDavis กับ MatteoGabbia ซึ่งจะชี้ชัดว่าบ็อกซ์ของมิลานแน่นแค่ไหน อีกคู่คือการวัดไหวพริบของ LukaModric กับ JesperKarlstrom ในการแย่งคุมเทมโปช่วงกลางสนาม หากโมดริชครองบอลได้สะดวก มิลานจะบี้เข้าหาพื้นที่อันตรายบ่อยขึ้น ทางริมเส้นซ้ายของ Udinese การรับมือของฮัสซานคามาราต่อการประสานงานของ AlexisSaelemaekers และ ChristianPulisic จะเป็นด่านทดสอบความเข้มข้นของเจ้าถิ่นโดยตรง มุมมองผลการแข่งขันและคาดการณ์สกอร์ ด้วยโครงสร้างเกมรับ สอง ชั้นของ Udinese เกมนี้ไม่น่าจะมีสกอร์สูง แต่คุณภาพการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายของมิลานยังดูคมกว่า โดยเฉพาะเมื่อพูลิสิตคืนตัวจริง และมีโมดริชกำกับจังหวะ อย่างไรก็ดี การขาด MikeMaignan อาจทำให้ทีมเยือนต้องระวังช่วงตั้งลำจากลูกนิ่งของเจ้าถิ่น ผมมองว่ามิลานจะบุกชนะอย่างเฉือนหวุดหวิด สอง ประตูต่อหนึ่ง ปิดท้าย ขอบคุณที่รับชม ลูกหนังรายวัน ถ้าถูกใจแนววิเคราะห์แบบนี้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ได้เลยครับ เจอกันพรีวิวคู่ต่อไปในช่องของเรา